Top Secret คัมภีร์แห่งรหัสแสง by SHERTAMX EP 7 ก้อนพลังหินควอนตัม หลังจากที่กายและจิตได้รับการฟื้นฟูด้วยน้ำพลังควอนตัม ท่าน MASTER ได้นำ SHERTAMX เข้าสู่พิธีอีกขั้นหนึ่ง คือการรับพลังจากก้อนหินควอนตัม หินแต่ละก้อนส่องแสงใสราวกับคริสตัล แฝงพลังงานจากจักรวาลที่เก็บสะสมมาตั้งแต่กำเนิดโลก เมื่อ SHERTAMX วางก้อนหินลงบนฝ่ามือ เธอสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนละเอียด แสงพลังค่อยๆไหลเข้าสู่เส้นพลังในร่าง สะท้อนออกมาเป็นคลื่นเรืองรองรอบกาย หินควอนตัมคือสะพานที่เชื่อมระหว่างร่างกายมนุษย์ กับพลังงานอันไร้ขอบเขตของจักรวาล ท่าน MASTER MSR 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 MSR